สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะพามาพบกับ ซุ้มไก่แจ้ เลี้ยงไว้แข่งขันพนันเอ้ยแข่งขันประชันเสียงนะครับ ไม่มีการพนัน แข่งขันประชันเสียงครับ ซุ้ม พยัคฆ์ไพรนะครับ ซุ้มพยัคฆ์ไพร ที่อำเภอกาบังจังหวัดยะลานะครับ ตอนนี้ไก่มีทั้งหมด หกเจ็ดตัวนะครับ นี่ครับ ตัวที่หนึ่งนี่สวยครับตัวนี้ ตัวเล็กดีครับ ขาดำ อกดำหูขาวนะครับ สวยครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูตัวที่สองครับ นี่ครับ สวยเช่นกันครับ ขาดำ หูขาว แต่ หูขาวเล็กน้อยนะครับ หูขาว ตัวนี้ครับ เอาอีกตัวนะครับ นี่ครับ นี่ไก่ใหม่ๆนะครับนี่ ใหม่ๆตัวนี้นะครับ ใหม่ๆสวยครับก็สวยเหมือนกัน มีเลือดไก่ป่าผสมนะครับมีเลือดไก่ป่าผสม อันนี้ครับนี่พี่เบี้ยวนี่พี่เบี้ยวเนี่ย เจ้าพ่อ ผู้ฝูงนะครับผู้ฝูงเดือยยาวเฟ้ยเลยตัวนี้เนี่ยนะครับเดือยยาวครับพี่เบี้ยวนะครับ เนื่องจากหงอนเบี้ยวนิดเดียวนะครับสวยครับภาพรวมสวยครับ อีกตัวครับนี่ครับ อันนี้แอบไปชนกันมาครับเนี่ย หน้าดำเลย ซน นะครับ ไปชนกันมานะครับ นี่ครับ ซุ้ม พยัคฆ์ไพรนะครับ อำเภอกาบังจังหวัดยะลาครับ อ่านี่ครับเนี่ยเริ่มส่งเสียงแล้ว ครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับนี่ครับ ก็จะเห็น หลายๆตัวนะครับเอามา เย็นๆเอามา กินลมชมวิว กินหญ้ากินข้าวนะครับนี่ครับ โอเคครับแต่ละคนนี่ตัวสวยๆนะครับสวยๆถามดูราคาแล้วแต่ละตัวเนี่ย สามพันขึ้นนะครับสามพันขึ้น พี่น้อง รีบๆนะครับรีบๆเพาะพันธุ์นะครับเพาะพันธุ์ขายไม่พอขายครับ ที่ชายแดนภาคใต้เราเนี่ยไม่พอขายครับ ไปไหนก็มีแต่คนซื้อไม่มีคนขายเลย พี่น้องทั่วประเทศที่ดูอยู่ก็ นะครับถ้ามีก็ ประสานมาครับเดี๋ยวผมจะลงขายให้ นะครับ อ่า อีกแล้วนะครับ อากาศเย็นๆตอนเย็น นะครับ ก็จะมาผ่อนคลายก่อนเข้านอนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ พอเท่านี้ครับ เอาสักดอกหน่อยลูกเอา เอาหน่อยเอาหน่อยสักดอกหน่อย ปิดท้ายเร็ว กุ๊ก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  ยก เอาแล้วนะครับตัวโน้นนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ